เมื่อนางฟ้าแม่ทูนหัวฝึกหัดต้องลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อทำให้ศรัทธากลับคืนมาก่อนที่เหล่านางฟ้าแม่ทูนหัวจะหายไปตลอดกาลสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าคอมเมดี้แฟนตาซีของทาง Disney Plus เรื่อง Godmothered หนังปี สองพันยี่สิบ นำแสดงโดยจิลเลียนเบล อิสลาฟิชเชอร์ โซเนียแมซาโน และจูนสควิปถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งณมาเธอร์แลนด์ดินแดนที่เหล่านางฟ้าแม่ทูนหัวอาศัยและเรียนรู้ในการทำหน้าที่เป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวหลังเอเลนอร์ตื่นเธอก็รีบเตรียมตัวไปเข้าเรียนซึ่งเธอก็ตั้งใจมากเนื่องจากเธออยากจบหลักสูตรนางฟ้าแม่ทูนหัวไวๆทันใดนั้นครูใหญ่ที่เป็นคนเขียนตำราการเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวก็เข้ามาสอนพวกเธอซึ่งหลักสูตรก็คือ หนึ่ง เสกชุดราตรีสวยๆ สอง ตามหาเจ้าชายที่เป็นรักแท้และ สาม มีความสุขตลอดไป ซึ่งเอเลนอร์ก็ตั้งใจเรียนมากต่างจากนักเรียนหลายๆคนเพราะครูใหญ่สอนแต่หลักสูตรเดิมๆมาร้อยกว่าปีแล้วนั่นเองทำให้ครูใหญ่โมโหและยืนยันว่าหลักสูตรของหล่อนได้ผลแต่เหล่านักเรียนก็แย้งจนได้รู้ว่าตอนนี้ไม่มีงานให้นางฟ้าทำเลยแถมโรงเรียนก็จะถูกปิดส่งผลให้ทุกคนต้องไปฝึกเป็นนางฟ้าฟันน้ำนมแทนทำให้เอเลนอร์ที่เพิ่งรู้ตกใจมาก ด้านเอเลนอร์เธอไม่ยอมละทิ้งความฝันที่จะเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวจึงตัดสินใจไปที่ห้องมอบหมายงานเพื่อจะมีงานหลงเหลืออยู่ซึ่งก็หาอยู่นานจนเจอกับคำขอของแม็กสาวน้อยอายุสิบขวบเธอจึงรีบกลับมาเก็บข้าวของที่ห้องเพื่อเดินทางไปยังโลกมนุษย์ทำให้แอกเนสที่เป็น roommate สงสัยจนได้รู้ว่าเธอจะไปทำให้คำอธิษฐานของแม็กเป็นจริงคนจะได้กลับมาศรัทธานางฟ้าแม่ทูนหัวอีกครั้งแอกเนสจึงเตือนเธอว่าต้องรีบไปรีบกลับไม่เช่นนั้นถ้าครูใหญ่รู้ครูก็จะปิดประตูมิติและริบเวทมนต์ของเธอแต่พอเห็นเธอยังคงดึงดันแอกเนสเลยจะมอบแผนที่ไปประตูมิติให้โดยหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งใช้คาถาร่ายมนต์ใส่จากนั้นก็นำมาเช็ดขี้มูกก่อนที่จะหยิบแผนที่มาให้เธอ เมื่อเอเลนอร์ข้ามประตูมิติมาแล้วเธอก็โผล่มาที่ไร่ฟักทองเธอจึงจะเสกให้ฟักทองกลายเป็นรถม้าเพื่อไปหาแม็กแต่กลายเป็นว่าร่ายมนต์ผิดจนทำให้ฟักทองแถวนั้นระเบิดเละไปหมด ด้านเอเลนอร์เธอเดินจนเหนื่อยจึงผล็อยหลับไป คนขับรถพ่วงที่ผ่านมาจึงปลุกเธอและเตือนว่าอย่ามานอนแถวนี้มันอันตรายทำให้เธอตกใจเพราะนึกว่ามังกรหรือนางฟ้าที่ชั่วร้ายจะมาทำร้ายพร้อมกับพลางไปเรื่อยคนขับจึงนึกว่าเธอเมายาและพอรู้ว่าเธอจะไปที่บอสตันซึ่งเป็นทางเดียวกันจึงอาสาไปส่งเธอ เมื่อเอเลนอร์ได้เจอแม็กเธอก็ตกใจเพราะว่าแม็กอายุสี่สิบไม่ใช่เด็กอายุสิบขวบพร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเธอเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวของแม็ก ทำให้แม็กตกใจและคิดว่าเอเลนอร์เพี้ยนจึงเรียกรปภมาลากเธอออกไปครับ ด้านแม็กขณะจะกลับบ้านเอเลนอร์ก็โผล่มาหาเธอโดยมาอธิบายว่าหล่อนเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวจริงๆจากนั้นก็เสกชุดราตรีให้แม็กแต่กลายเป็นเสกเสื้อกันหนาวให้แทนทำให้แม็กตกใจเพราะนึกว่าตัวเองทำงานหนักจนกลายเป็นบ้าแต่พอรู้ว่าเป็นเรื่องจริงและหัวหน้าจะเห็นจึงลากหล่อนขึ้นรถขับหนีออกไปทันที เมื่อขับรถออกมาได้สักพักแม็กก็ให้เงินเอเลนอร์ไปหาอะไรกินหล่อนหิวมากจึงกินเงินทำให้แม็กงุนงงที่หล่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลยและก็ตกใจเมื่อหล่อนมีกระดาษคำขอที่เธอเคยส่งให้นางฟ้าแม่ทูนหัวตอนเด็กๆด้วยสุดท้ายแม็กจึงพาเอเลนอร์ไปพักยังห้องใต้ดินบ้านของเธอ ด้านแม็กพอเข้ามาในบ้านเจนลูกสาวคนโตก็บอกเธอว่าครูที่โรงเรียนจะให้ร้องเพลงในงานพาเหรดสัปดาห์หน้าแต่แม็กก็บอกให้ลูกปฏิเสธไปแบบอ้อมๆทำให้ลูกเสียใจเลยได้รู้ว่าเจนมีปัญหากับการร้องเพลงต่อหน้าคนโดยครั้งล่าสุดไปล้มล้มพับไปจนซี่โครงหักน้องสาวของแม็กที่มาดูแลเด็กๆให้จึงไม่พอใจที่แม็กไม่ยอมสนับสนุนเจนเลยบ่นเธอก่อนที่จะกลับไป สักพักแม็กก็เอาอาหารไปให้เอเลนอร์ซึ่งหล่อนก็ยืนยันว่าจะทำความปรารถนาของแม็กให้เป็นจริงแต่เธอก็ไม่เชื่อเลยพูดเล่นไปว่าตอนนี้ขอแค่ให้บ้านสะอาดกับขนคิ้วกลับมาดกดำก็พอส่วนครูใหญ่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเอเลนอร์หายไป รุ่งเช้าเมื่อแม็กตื่นเธอก็พบว่าเอเลนอร์เสกขนคิ้วให้เธอและก็ตกแต่งบ้านให้เหมือนกับปราสาทแถมหล่อนยังเสกสุนัขของเธอให้เป็นลูกหมูและเสกแรคคูนมาช่วยทำความสะอาดบ้านอีก แม็กเลยจะให้เอเลนอร์เสกทุกอย่างให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ทันเพราะน้องสาวและลูกๆออกมาเห็นพอดีเลยรู้ว่าหล่อนเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวและจะมาช่วยแม่แต่แม็กก็ขอให้เอเลนอร์กลับไปลูกๆจึงขอไว้สุดท้ายเธอเลยพาหล่อนไปทำงานด้วยแต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องเสกคิ้วของเธอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนต่อมาแม็กก็พาเอเลนอร์ไปทำข่าวบรรยากาศนอกสนามการแข่งขันฮอกกี้โดยมีเพื่อนร่วมงานคือตากล้องและฮิวซึ่งพอแม็กเห็นเอเลนอร์เกะกะจึงบอกให้หล่อนไปหาอะไรกินขณะแม็กกำลังถ่ายทำรายการก็หันไปเห็นเอเลนอร์ที่กำลังแพ้อาหารทะเลพอดีแม็กเลยจะฉีดยาแก้แพ้ให้แต่หล่อนก็ไม่ยอมแม็กจึงปลุกปล้ำหล่อนอยู่นานจนฉีดยาได้สำเร็จทำให้เอเลนอร์ตกใจร่ายเวทมนต์ระเบิดไปทั่วท้องฟ้าฮิวเลยใช้จังหวะนั้นรายงานข่าวสดนั่นจึงทำให้ข่าวนี้ดังขึ้นมา ตกดึกใบหน้าของแอกเนสก็โผล่มาที่หน้านาฬิกาโดยหล่อนบอกว่าคิดถึงเอเลนอร์จึง FaceTime มาหาแล้วก็บอกว่าครูใหญ่รู้เรื่องที่เธอไม่อยู่แล้วและพอได้ฟังเรื่องราวของแม็กแอกเนสจึงคิดว่าแม็กดูจะไม่เชื่อเรื่องความสุขเลยเธอจึงคิดอะไรได้บางอย่างและก่อนแอกเนสจะไปก็บอกด้วยว่าเธอเหลือเวลาอีกแค่สี่วัน รุ่งเช้าเอเลนอร์จึงมาปลุกแม็กโดยอยากให้แม็กออกไปพักผ่อนเสริมสวยซะบ้างส่วนลูกๆหล่อนจะดูแลให้เองสุดท้ายแม็กเลยตัดสินใจจะออกไปช้อปปิ้งสักหน่อยซึ่งเอเลนอร์ก็ไม่ทำให้แม็กผิดหวังโดยหล่อนดูแลเด็กๆได้เป็นอย่างดีแม้จะติดดูหนังไปบ้างแล้วก็ได้รู้ว่าเจนร้องเพลงเพราะแต่ไม่กล้าร้องต่อหน้าคนหมู่มากกับรู้จักลูกสาวคนเล็กว่าแม็กสูญเสียสามีไปเมื่อสี่ปีก่อนทำให้ทุกคนเศร้าโดยเฉพาะเจนเพราะพ่อมักจะร้องเพลงกับเจนบ่อยๆดังนั้นเอเลนอร์เลยชวนเด็กๆไปร้องเพลงเปิดหมวกที่สวนสาธารณะกัน เมื่อมาถึงสวนสาธารณะพอเอเลนอร์เห็นเจนไม่กล้าร้องจึงร้องเองแต่เสียงก็แย่มากลูกสาวคนเล็กจึงมาช่วยร้องสุดท้ายเจนจึงมาร้องด้วยอีกคนส่งผลให้ทุกคนสนุกสนานมากส่วนแม็กหลังจากไปเสริมสวยและช้อปปิ้งเธอก็เจอฮิวส์ซึ่งเขาก็เข้ามาทักเธอและพยายามชวนเธอคุยทำให้เธอรู้สึกดีกับเขามากขึ้นสักพักก็เดินมาเจอเอเลนอร์กับลูกๆร้องเพลงจบพอดีเจนเห็นแม่เลยรีบเข้าไปบอกว่าตัวเองร้องเพลงต่อหน้าคนได้แล้วแต่แม่ก็ไม่ชมหล่อนเลยทำให้หล่อนน้อยใจ เอเลนอร์จึงชมหล่อนแทนตกดึกพอเอเลนอร์ได้คุยกับแม็กเลยได้รู้ว่าหลังสามีตายแม็กจึงไม่เชื่อในเทพนิยายอีกเลย และสักพักพอแต่งไฟรับคริสต์มาสเสร็จทุกคนก็ออกมาดูจากนั้นเอเลนอร์ก็ร่ายมนต์ทำให้ไฟทุกดวงสว่างขึ้นมาพร้อมๆกับแม็กที่ดูจะเข้าใจลูกๆมากขึ้นทว่าจู่ๆไฟก็ดับไปทั้งเมืองเพราะแรคคูนกัดสายไฟซึ่งข่าวก็ออกมาว่าสาเหตุมาจากเอเลนอร์และแรคคูน รุ่งเช้าทุกคนก็ตื่นมาด้วยรอยยิ้มเจเลยขอแม่ไปซ้อมร้องเพลงอีกครั้งแต่แม็กก็ไม่ยอมให้ลูกไปซ้อมร้องเพลงเหมือนเดิมด้านแม็กเธอพาเอเลนอร์มาทำข่าวและหล่อนก็มากวนเหมือนทุกทีเธอเลยไล่ให้หล่อนไปเล่นเลื่อนหิมะแต่พอไปเล่นเอเลนอร์ก็ดันเล่นมาชนฮิวกับแม็กเข้าซึ่งตากล้องก็ถ่ายจังหวะนั้นไว้ได้พอดีเอเลนอร์เลยขอโทษทุกคนที่ทำให้งานพังสักพักหัวหน้าก็โทรมาหาฮิวทำให้แม็กกลัวว่าจะถูกไล่ออกแต่กลายเป็นว่าข่าวนี้ดังมากและเป็นไวรัลแม็กดีใจจึงเผลอไปกอดฮิวซึ่งพอรู้ตัวก็เลยรีบพาออกมาจากนั้นทั้งสี่คนก็ไปฉลองกันและพอฮิวกับแม็กได้คุยกันเลยได้รู้ว่าฮิวเลี้ยงลูกชายคนเดียวเพราะหย่ากับภรรยาไปแล้วส่วนแม็กจริงๆเธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าข่าวแต่พอสามีเสียเธอจึงปฏิเสธเพราะต้องทุ่มเวลาให้กับลูกๆแทนและตอนนี้เธอก็อยากมีใครสักคนบ้างเหมือนกันแล้วก็พูดแก้เขินว่าจะให้มาช่วยโกยหิมะหน้าบ้านส่วนแอกเนตครูใหญ่ได้มาหาเธอโดยบอกว่าพรุ่งนี้เที่ยงคืนจะปิดมาเธอร์แลนด์และจะริบเวทมนต์ของเอเลนอร์ด้วย วันรุ่งขึ้นเอเลนอร์ก็บอกข่าวดีกับแม็กว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงคริสต์มาสที่บริษัทซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วและก็จะไม่ไปด้วยทว่าตกดึกแม็กก็แต่งตัวสวยและจะไปงานทำให้เอเลนอร์ดีใจ แต่สักพักแองเนสก็ FaceTime มาบอกข่าวร้ายว่าเอเลนอร์จะโดนริบเวทมนต์กับเรื่องจะปิดมาเธอร์แลนด์ทำให้เอเลนอร์ตกใจจึงตัดสินใจไปที่งานเลี้ยงเพื่อจะเร่งมือให้งานสำเร็จไวๆเมื่อเอเลนอร์มาถึงงานเลี้ยงหล่อนก็ใช้เวทมนต์เปลี่ยนเพลงทำให้แม็กกับฮิวเต้นรำด้วยกันและพอหัวหน้าเปลี่ยนเพลงกลับก็ทำให้แม็กตกใจและอับอายจึงหนีไปเข้าห้องน้ำเอเลนอร์จึงตามไปแล้วก็เสกให้แม็กใส่ชุดราตรีสุดสวยทำให้แม็กไม่พอใจจึงจะกลับบ้านเอเลนอร์เลยตามไปอธิบายว่าที่เสกชุดราตรีให้ก็เพื่อที่จะได้เจอกับรักแท้และมีความสุขตลอดไปเหมือนหลักสูตรที่หล่อนเรียนมาแต่แม็กก็แย้งเพราะชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นโดยไม่รู้เลยว่าลำโพงมันเปิดอยู่ทุกคนในงานจึงได้ยินบทสนทนานี้และพอหัวหน้าเปิดม่านมาเจอทั้งคู่และรู้ว่าเอเลนอร์เป็นคนที่อยู่ในคลิปจึงคิดว่าฮิวแม็กกับเอเลนอร์รวมหัวกันทำวิดีโอไวรัลนี้ขึ้นมาเลยเรียกทั้งคู่มาประชุมช่วงเช้าส่วนเอเลนอร์พอรู้ว่าสิ่งที่หล่อนทำมันทำให้แม็กไม่พอใจจึงขอโทษเธอเธอจึงหันมาเหวี่ยงเพราะสิ่งที่หล่อนทำมันล้มเหลวทุกอย่างจนได้รู้ว่าถ้าเอเลนอร์ช่วยให้แม็กมีความสุขตลอดไปไม่ได้มาเธอร์แลนด์ก็จะโดนปิดและหล่อนก็จะไม่ได้เป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวต่อทำให้แม็กโกรธมากเพราะสิ่งที่หล่อนทำนั้นมันไม่ใช่เพื่อเธอแต่เพื่อตัวหล่อนเองต่างหากจึงไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่าเธอต้องเจออะไรขอแค่ให้ผลลัพธ์ออกมาสำเร็จก็พอแล้วแม็กก็ไล่ให้เอเลนอร์กลับมาเธอร์แลนด์ไป ส่วนน้องสาวของแม็กขณะหล่อนจะกลับก็พบว่าสุนัขกลับมาบ้านจึงงงมากว่าหมูที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือตัวอะไรแล้วก็ไปเจอกับหนังสือเวทมนต์ของเอเลนอร์เข้ารุ่งเช้าแม็กกระวนกระวายมากเพราะกลัวจะโดนไล่ออกฮิวจึงเข้ามาปลอบใจเธอเลยขอโทษเขาเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอและพอเข้าไปคุยกับหัวหน้าหัวหน้าก็คิดว่าเหตุการณ์แปลกๆในช่วงนี้ที่ผ่านมาเป็นฝีมือของเอเลนอร์แม็กจึงรีบปฏิเสธแต่ทั้งหมดที่หัวหน้าพูดออกมานั้นเพราะดีใจต่างหากที่เอเลนอร์คอยสร้างข่าวให้ดังนั้นจึงสั่งให้ทั้งคู่ติดตามถ่ายเอเลนอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม็กเลยไม่พอใจที่จะทำอย่างนั้นกับเอเลนอร์หัวหน้าจึงยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ทำก็ต้องโดนไล่ออกแม็กที่หมดความอดทนจึงบ่นหัวหน้าว่าที่สถานีได้ที่โหล่ก็เพราะนำเสนอแต่ข่าวแย่ๆบิดเบือนข่าวแล้วก็หันไปบอกฮิวว่าคนดีๆอย่างเขาควรทำงานที่ที่ดีกว่านี้เขาจึงยิ้มออกมาเพราะได้งานที่อื่นแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ลาออกไปพร้อมๆกัน ด้านแม็กครูได้โทรมาบอกว่าเจนไม่อยู่แม็กจึงไปตามหาลูกจนพบว่าเจนเล่นกีตาร์ของพ่ออยู่ที่ห้องใต้ดินโดยเจนน้อยใจที่แม็กไม่เคยชมหล่อนเลยต่างจากเอเลนอร์ที่เป็นกำลังใจให้เธอแต่ตอนนี้เอเลนอร์ก็ไม่อยู่แล้วหล่อนจึงทำมันไม่ได้อีกแม็กเลยสัญญาว่าจะไปตามหาเอเลนอร์ซึ่งดูเหมือนน้องสาวแม็กจะรู้ว่าเอเลนอร์อยู่ที่ไหนจึงส่งข้อความมาบอกและตอนนี้ครูใหญ่ก็ลงมาที่โลกมนุษย์แล้วด้วย ด้านเอเลนอร์หล่อนกำลังเสกฟักทองให้กลายเป็นรถม้าเพื่อเดินทางกลับมาเธอร์แลนด์แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีน้องสาวเลยไปหยิบลูกแตงโมมาแทนเพราะฟักทองหมดแล้วทันใดนั้นแม็กกับลูกๆก็มาถึงทำให้เอเลนอร์งุนงงว่าทำไมเจนไม่ไปร้องเพลงเจนเลยบอกว่าทำไม่ได้ทำไมมีหล่อนแม็กเลยขอโทษหล่อนและบอกว่าทุกคนต้องการเอเลนอร์จริงๆดังนั้นเอเลนอร์เลยทำตามขั้นตอนคือเสกชุดให้เจนและจะเสกรถม้าแต่น้องสาวก็เตือนเพราะถ้าทำอย่างนั้นหล่อนจะกลับบ้านไม่ได้แต่หล่อนก็ยอมเพราะเจนสำคัญกว่าซึ่งก็เสกรถม้าได้สำเร็จแต่ก็ลืมเสกม้าดังนั้นจึงเสกแมวแถวๆนั้นมาเป็นม้าแทนเมื่อทั้งหมดมาถึงงานเจนก็ยังคงไม่กล้าแม็กเลยปลอบลูกว่าลูกเก่งอยู่แล้วลูกทำได้เป็นแม่เองต่างหากที่กลัวและทำให้ลูกกลัวไปด้วยดังนั้นเจนจึงมีความกล้าออกไปแสดงแต่พอจะร้องจริงเธอก็กลัวจนเสียงสั่นแม่จึงนำกีตาร์ของพ่อมาให้เจนจึงกล้าร้องส่งผลให้การแสดงนั้นผ่านไปได้ทำให้เอเลนอร์ดีใจแต่ก็พบว่าครูใหญ่อยู่ที่นี่ด้วยและจะพาหล่อนกลับเพราะหล่อนทำงานไม่สำเร็จเอเลนอร์จึงบอกว่าหล่อนช่วยเจนได้แล้วแต่ครูใหญ่ก็บอกว่าเจนไม่ใช่เป้าหมายหล่อนล้มเหลวช่วยมาเธอแลนด์ไม่ได้พร้อมกับจะริบไม้เท้าหล่อนแม็กจึงไปคว้าไม้เท้าและบอกว่าเอเลนอร์ไม่ได้ล้มเหลวเพราะหล่อนช่วยให้ครอบครัวของเธอกลับมารักกันอีกครั้งแต่ครูใหญ่ก็ยังบอกว่านั่นไม่ใช่ความสุขตลอดไป เอเลนอร์เลยแย้งเพราะแต่ก่อนนางฟ้าเคยคิดว่าความรักมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเหมือนกันมีเจ้าชายปราสาทและชุดราตรีแต่ตอนนี้โลกความจริงมันมีอะไรมากไปกว่านั้นและแทนที่เราจะเป็นคนบอกว่ารักหน้าตาเป็นแบบไหนเราควรจะให้ผู้คนบอกเรามากกว่าว่ารักแท้ของเขาคืออะไรนั่นเลยได้รู้ว่าความรักของแต่ละคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันออกไป บางคนรักย่าบางคนรักครอบครัวส่วนรักแท้ของฮิวนั้นก็คือรักลูกชายและก็อยากจะไปโกยหิมะหน้าบ้านให้ใครสักคนด้วยทำให้ครูใหญ่คิดได้จึงชมเอเลนอร์ว่าทำได้ดีมากพร้อมกับจะพาหล่อนกลับไปมาเธอร์แลนด์เพื่อปรับปรุงหลักสูตรของนางฟ้าแม่ทูนหัวซึ่งหล่อนก็ยินดีจะช่วยก่อนที่จะกลับไปพร้อมกับครูใหญ่ครับก่อนจบภาพก็ตัดไปที่มาเธอร์แลนด์ตอนนี้เหล่านางฟ้ารุ่นเก่าก็ยอมรับกันแล้วว่าไม่ได้แค่แก่แต่ยังหัวโบราณทว่าก็พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงโดยตั้งเป้าหมายกันใหม่ว่าให้มีความสุขกับปัจจุบันก็พอนั่นจึงส่งผลให้นางฟ้างานล้นมือกันเลยทีเดียว สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเอเลนอร์นางฟ้าแม่ทูนหัวฝึกหัด พอเธอรู้ว่าโรงเรียนนางฟ้าจะถูกปิดเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีนางฟ้าแม่ทูนหัวต่อไปจนไปเจองานชิ้นสุดท้ายให้ช่วยเด็กสิบขวบชื่อว่าแม็กทว่าพอไปเจอกลับกลายเป็นว่าแม็กอายุสี่สิบแล้วแต่เธอก็ไม่ย่อท้อจึงใช้เวทมนต์ต่างๆนานาซึ่งดูเหมือนจะไปป่วนมากกว่าและก็ยึดติดกับวิธีการเก่าๆซึ่งสุดท้ายก็ได้รู้ว่าโลกนั้นเปลี่ยนไปแล้วรักแท้ปราสาทเจ้าชายเหมือนในเทพนิยายมันไม่มีอีกต่อไปจึงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตรนางฟ้าแม่ทูนหัวให้เหลือแค่ให้มีความสุขกับปัจจุบันก็พอจนช่วยให้นางฟ้าแม่ทูนหัวยังคงอยู่ต่อไปได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Godmothered ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหนึ่ง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ